เรามีการเลือกตั้งหลังจากที่ท่านอยู่ในอำนาจคือวันที่
ครับ
ยี่สิบสาม ธันวาคมปี ห้าสิบ
ครับ
ท่านเคยคาดหมายไว้ไหมครับว่าหลังเลือกตั้ง ยี่สิบสาม ธันวาแล้วเนี่ยบ้านเมืองก็ยังมีปัญหาแล้วก็หนักหน่วงอย่างทุกวันนี้
ตอนที่ใกล้ๆจะมีการเลือกตั้ง ผมผมในฐานะที่เป็นรองรองนายกด้านความมั่นคง
ครับ
ได้เป็นประธานในการ ไปเป็นคณะกรรมการประธานคณะกรรมการในการ รณรงค์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่รัฐบาลได้มอบให้ ก็พยายามรณรงค์เข้าไปในทุกพื้นที่ทั้งประเทศ
ครับ
นะครับโดยใช้ทหารบางส่วนได้ลงไปด้วยในการรณรงค์ การประเมินผลมันออกมา มองดูแล้วว่าทางทางพรรค พลังประชาชนในสมัยนั้นเนี่ย
ครับ
มีคะแนนนำก็ยังบอก
ประเมินออกมาก็ยังว่าพลังประชาชนมีคะแนนนำ
ยังคะแนนนำครับก็ยังบอกทางด้านรัฐบาลว่าการเลือกตั้งคราวนี้ ไม่แตกต่างไปจากเดิม พลังพลังประชาชนมานำ
อืม ก็หมายความว่า ผลต่อเนื่องก็คงจะวุ่นวายพอสมควร
ก็ก็ก็ถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็ต้องเกิดความวุ่นวาย
ครับ หมายความว่าคาดหมายอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนวันที่ ยี่สิบสาม ธันวา ใช่ไหมครับ คาดหมายอยู่เหมือนกันในช่วงท้ายๆเนี่ย
พอประเมินพอประเมินผลการเลือกตั้งออกมานะฮะก็รู้แล้วว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันไม่สงบ
ทำไมท่านไม่หยุดยั้งไม่เตือน ว่าไอ้การเลือกตั้งมันมันคงไม่ช่วยแล้วก็ต้องเพราะว่าดร.ปราโมทนครทัพและหลายต่อหลายคนก็ให้ความเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คงจะกลับไปซ้ำรอยเหมือนเดิมแล้วก็ยังจะเดินต่อไม่ได้บ้านเมืองก็คงจะวุ่นวายทำไมท่านไม่ใช้อำนาจในการหยุดยั้งในประเด็นนี้ครับ
ครับ คือคือได้แต่บอกเลยครับเพราะอย่างที่ที่เรียนให้ทราบว่าการเป็นรองนายก ก็ก็ก็คือรองนายกนะครับการเป็นประธานคมชนี่มันไม่มีอำนาจอะไรอยู่แล้วนะครับ
ท่านปลดนายกได้ไม่ใช่หรือครับ
เออ นั่นคืออำนาจที่อยู่ในรัฐธรรมนูญนะฮะ แต่ว่าถามว่ามาถึงตรงจุดๆนั้นแล้วเนี่ยมันมันควรกับไม่ควรเนี่ยมันต้องไตร่ตรองให้ดี
อืม
นะครับก็เพียงแต่บอกทางด้านรัฐบาลไปว่าสถานการณ์ข้างหน้า มันไม่มีมันไม่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลง มันจะกลับไปสู่ความรุนแรงมากขึ้นก็ได้บอกรัฐบาล
ที่บอกควรหรือไม่ควรต้องไตร่ตรองให้ดีเนี่ยก็คือไตร่ตรองว่าความรู้สึกของประชาชนรับได้หรือรับไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันมีหลายอย่างครับขออนุญาตอันนี้เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากที่ที่พูดพูดถึงประเด็นตรงนี้
ครับ ครับ คือที่ผม ซักเนี่ย
ครับ
ผมกำลังดีใจเพราะมองโลกในแง่ดีว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้ผู้ที่มีอำนาจในบ้านเมืองก็ต้องแคร์ความรู้สึกของประชาชนและจะต้องวัดตลอดเวลาว่าแม้เราจะปรารถนาดีอย่างไรก็ตาม เราอยากจะทำอะไรก็ต้องคอยฟังคนอื่นเนี่ย
ครับ
ผมผมมองผมวัดว่าอย่างนี้ใช่หรือไม่ใช่
ในในในตรงแนวความคิดที่ท่านอาจารย์ถามเมื่อกี้เนี่ย มันมันมีหลายประเด็นที่มันมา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 เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในการที่จะ เปลี่ยน
ครับ
หรือจะเลือกนายกนะครับมันมีหลายประเด็น
ครับ มีคนบอกว่าเขากลับมาโทษท่านนะครับ
ครับ
ว่าหัวหน้าคณะรัฐประหาร สิบเก้า กันยาเนี่ยฉี่ไม่สุดท่านเคยได้ยินใช่ไหมครับ
ครับได้ยินครับ
ถ้าฉี่สุดเนี่ยหมายความว่าไหนๆก็ไหนๆรัฐประหารแล้วก็ต้องจัดการให้มันเรียบร้อยแต่ท่านฉี่ไม่สุดท่านจะว่าไงครับ
ต้องยอมรับนะครับอันนี้ผมผมยอมรับกับทุกคนเสมอว่า อำนาจที่ผมมีอยู่แค่สิบสี่วัน รัฐธรรมนูญที่เขียนมาในฉบับ พอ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  รัฐธรรมนูญปีสี่เก้าชั่วคราวออกมาทันทีหน้าที่ อำนาจของของประธานคปค
คมช ครับคปคครับ
นะครับมันหมดไป
ครับ
นะครับแล้วคมช.อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนั้น มีอยู่หน้าที่เดียว
อืม
ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วถือว่าภาระหน้าที่ผมนั้นได้ส่งให้กับรัฐบาลไปเรียบร้อย
ถ้าถอยหลังกลับไปคิดว่าเร็วเกินไปไหมครับ
ก็รู้สึกจะเร็วไป
รู้สึกจะเร็วเกินไป
รู้สึกเร็วไป ครับ
ครับ ตอนนี้เรื่องที่วุ่นๆกันอยู่คนวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะว่าคุณทักษิณยังเป็นห่วงเรื่องทรัพย์ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้าน
ครับ
และก็เรื่องคดีที่ตัวเองจะต้องมาติดคุกอยู่สองเรื่อง
ครับ ครับ
ถ้าปลดสองเรื่องนี้ให้เขาได้ บ้านเมืองจะ ปกติสุข ท่านเห็นด้วยไหมครับ
ผมผมไม่เห็นด้วยไม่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 คิดว่าจะเป็นเป็นเป็นเจตนาที่ที่ตรงประเด็น
คิดว่าไม่ตรงประเด็น
คิดว่าไม่ตรงประเด็น
แล้วอะไรถึงตรงประเด็นครับ
ต้องต้องเข้าใจต้องต้องมองไปที่เจตนาของท่านอดีตนายกว่าท่านคิดอะไรไปข้างหน้าอีกแค่ไหน
เช่นอะไรครับที่คิด
ท่านท่านท่านคิดว่า ท่านอยากจะกลับมาเล่นการเมืองไหม
อืม
เราไม่มีใครรู้ว่าที่ท่านท่านคิดอยู่เนี่ย คิดตรงนี้หรือเปล่า ท่านคิดหรือเปล่าว่าสิ่งที่ มันเกิดขึ้นที่ผ่านมานั้นมันมีอะไรที่ท่านอยากจะจะทำ หรือมาจัดระเบียบอะไรต่างๆอีกมากมายซึ่งเราเองอาจจะไม่รู้ตรงจุดประเด็นตรงนี้
หมายความว่าแม้ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านจะสำคัญสำหรับคุณทักษิณแม้ว่าเรื่องการพ้นโทษไม่ต้องติดคุกจะสำคัญ แต่คิดว่ายังไม่ใช่ประเด็นที่พอ
ผมว่ายังไม่พอ
เขาเขาอาจจะอยากที่จะมาทำงานการเมืองหรืออยากจะมาจัดระบบอะไรของเขาต่อไปในอนาคต
ก็อันนี้เป็นเป็นความคิดนะฮะเป็นความคิดของของเราว่ามันก็มองไปในแง่ในแง่หลายๆมุมถ้าเผื่อว่าท่านพอสองประเด็นนี้ท่านท่านได้รับไปแล้วท่านยุติไปก็ถือว่าเป็นบุญของประเทศ
ที่ท่านพูด ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ท่านคิดว่ายังไม่ใช่ประเด็น
น่าจะยังไม่ใช่ประเด็น
จะเป็นอย่างที่ท่านรองนายกสุเทพพูดไหมครับว่าคุณทักษิณ อยากจะเป็นประธานาธิบดี
ผมว่าท่านคงยังไม่คิดในเวลานี้นะ ผมว่ายังไม่คิดในเวลานี้เพราะว่ายังไงก็ตามใครคิดเวลานี้นั่นฆ่าตัวตาย
อืม ครับ